วันนี้เจอกับเพชรอนุวัฒน์
ครับ
ครั้งที่3มาดิ เราเจ้าเจ้ากันมาใช่ไหมวันนี้117วันเช้าเรามาไปเท่าไหร่
มาเกิน 1.8 ครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อย
เรียบร้อย
ซ้อมอยู่เพชรยินดีเหมือนเดิมของเราขวาหรือซ้าย
ซ้ายครับ
เพชรอนุวัฒน์นะ
ขวาครับ
ขวาเราสูงเท่าไหร่
168
ปล่อยๆเท่าไหร่น้ำหนัก
57ครับ
ชกมวยมารวมๆสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
60 ครั้งครับ แพ้หมดรวดเลยครับ
วันนี้แจ้งเกิดเลยดิเอาละวันนี้ร่างกาย
ครับผม 100% ครับ
100% นะลูกหลานจากจังหวัด
อุทัยธานี
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
วันนี้จะแจ้งเกิดให้ได้ครับช่วยเชียร์ช่วยกำลังใจให้ด้วยครับ
ขอโชคดีครับผมไปครับน้องชาย
อนุวัฒน์น้อยยิม
วันนี้ชกเป็นคู่เอกนะเจอกับยอดกล้านี่เคยปะทะกันบ้างยัง
เคยครับ
กี่ครั้ง
สองครับ
ตั้งแต่เด็กหรือตอนใหญ่
ตอนใหญ่
ตอนใหญ่นะเป็นไงสองครั้ง
ก็ผัดแพ้ชนะครับ
เจ้าเจ้ากันนะวันนี้มาเจอกันพิกัด117นะ เราเกินไม่เท่าไหร่เมื่อเช้า
จุดหกครับ
ผ่านฉลุยนะเราก็ซ้อมอยู่กับเสียยาไหม
ร้อยหกสิบ
กี่วันรอบนี้
ประมาณ2 อาทิตย์
ตอนนี้เราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ละ ถึง200ไหม
น่าจะ100 กว่า
100 กว่านะสามไฟหลังของเราเป็นไงบ้าง
ก็มีแพ้เอฟเทวดาแล้วก็ไปชนะก้านลงแล้วก็แพ้หินทอง
ล่าสุดชกไว้100
117เหมือนกัน
น้ำหนักปล่อยๆแล้วเท่าไหร่
54
คุมไหมคุมกิโลรอบนี้
ประมาณโลนึงครับ
ของเรานี่ซ้ายหรือขวา
ขวา
ขวานะเขาน่าจะขวานะ
เราซ้ายครับ
ซ้ายนะเอาละเราเป็นคนจังหวัด
บนครับ
อ่ะบอกแฟนคลับเชียร์นะคู่เอกวันนี้ครับ
วันนี้ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับผมไปครับ